วันนี้ผมมากินซุกี้ตี๋น้อย เขาอ่ะเพิ่งมาเปิดสาขาใหม่ที่ชลบุรี ไปครับ ก่อนอื่นก็ต้องจองคิว นี่ผมจองคิวมาแล้วนะครับ นี่คิว และตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสามสิบแปดนาที ทุกคนรู้ไหมครับว่าเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคิว มาดูกันว่าผมจะได้กินตอนไหนครับทุกคน และตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีก็ยังไม่ได้กิน โอ้ยหิว และแถมฝนยังมาตกอีก โอ้ยก็คงต้องรอต่อไป และตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบสี่นาที ผมก็ยังไม่ได้กิน เฮ้ย <gasps> ถึงเวลาแล้วครับทุกคนได้เวลากิน เมื่อถึงเวลาของเราแล้ว ก็จับสิครับ รออะไร อืม อร่อยมากครับทุกคน วันนี้ต้องลวกหมูลวกหมู สุกเร็วๆสิ อยากกินแล้ว โอ้ยสุกหรือยังเนี่ย ว้าว ลวกเนื้อสไลด์ต่อเลย โอ้ยสุกแล้ว จิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆ อืม เอาจริงนะครับทุกคน ผมรอมาสามชั่วโมง กินอยู่ครึ่งชั่วโมง แค่นี้ก็อิ่มแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน